ออกอะไรบ้าง แชร์เก็บไว้ค่ะ และก็รู้ไว้จะได้สอบติดค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของครูแอมมี่นะคะ SmartPass เขาก็จะได้แบ่งนะคะว่าการสอบครูผู้ช่วยในตามหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม ภาคนะคะ คือภาคก ภาคข แล้วก็ภาคคอค่ะ แต่ภาคกเนี่ยก็จะมีคะแนนทั้งหมด สองร้อย คะแนนเต็มนะคะ ภาคขอก็ สองร้อย แล้วก็ภาคคอก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะจดไม่ทันไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เดี๋ยวครูจะทำตรงนี้เป็นสรุปนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนทักเข้ามานะคะที่เพจครู ซึ่งจะมีลิงก์นะคะอยู่ข้างล่างนะคะใต้ใต้คำอธิบายคลิป แล้วน้องๆเนี่ยทัก inbox แล้วก็บอกไปว่าสรุปนะคะว่าครูสอบอะไรบ้าง พิมพ์มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งลิงก์ที่เป็นตัวที่ครูพิมพ์วันนี้เขียนวันนี้ให้น้องๆ ซึ่งจะได้เอาไปปริ้นเอาไปแปะ แล้วก็เอาไปดูนะคะ จะได้แบบ checklist ตัวเองด้วยว่าอ่านหนังสือได้ครบตามที่เขากำหนดป่ะเอาไปต่อนะคะ ซึ่งเกณฑ์ของภาคกเนี่ยค่ะที่มันเป็น สองร้อย คะแนนเนี่ยจะต้องผ่านนะคะ ก็คือขั้นต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคขอเนี่ยก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ภาคก ภาคขอ ภาคคอ ขั้นต่ำคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้สามผ่านนะคะ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าผ่านจ้า อ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ ซึ่งตรง ตรงภาคกเนี่ย เราจะมีทั้งหมดนะคะ คือ สองร้อย คะแนน สองร้อย คะแนนเนี่ย เราแบ่งเป็น สาม หัวข้อใหญ่ ดูตามช้าๆนะคะ อันแรกคือการคิดวิเคราะห์ จำไว้เลย การคิดแล้ววิเคราะห์มันคือภาษาไทย นามธรรมเนี่ยคือ อนุกรมเนาะ พวกอนุกรม เอ่อ พวกชาวปัญญา ไอ คิว ข้อสอบ ไอ คิว ทั้งหลายนะ และปริมาณ ปริมาณคือเลข เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ได้ระบุและเขาไม่ได้บอกว่าใน หนึ่งร้อย คะแนนเนี่ย จะเป็นภาษาไทยกี่ข้อ อนุกรมกี่ข้อ เลขกี่ข้อ อย่างที่เราก็ทราบๆกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะ ศึกษาอ่านแล้วก็ปูพื้นมันหมดนะคะ ทั้งสามส่วนนี้ แล้วสามส่วนเนี้ยมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม โอเคไหมคะ อ่ะ ไปต่อ ภาษาอังกฤษ เขาเน้นเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ยไปถึง ห้าสิบ คะแนน แล้วก็เรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการเป็นราชการที่ดีอีก ห้าสิบ คะแนน รวมทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คือ สองร้อย คะแนนเต็ม อ่า ไปต่อจ้ะ ภาคกเนี่ย ถ้าแยกย่อยออกมาแบบลงลึกลงละเอียดนะ เพื่อทุกคนที่ฟังคลิปนี้จะได้เอาไปอ่านเป็นไกด์ได้นะคะ ภาษาไทยเนี่ย ภาษาไทยอ่ะจุดที่เขาเน้นนะก็คือ ความเข้าใจภาษานะคะ แล้วก็พวกการสื่อสาร เอาง่ายๆก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน แล้วก็เอ๊ะรู้วิธีการสื่อสารเป็นอย่างไรนะคะ หรือเข้าใจเวลาอ่านภาษาไทย ทีนี้มันดูย่อยนะคะ มันมีเรื่องของการจับใจความ สรุปความตีความ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ตีออกมาเป็นสามประเด็นว่าคุณอาจจะเจอบทความไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นบทความสั้น บทความยาวเจอได้หมดนะคะ อ่านข้อความหรือสถานการณ์ แต่คุณจะต้องจับใจความให้ได้ จับใจความคือหาประเด็นนะคะ สรุปความคือย่อแล้วสรุปออกมา ตีความก็คือเข้าใจเจตนาของผู้เขียนว่าเขาต้องการสื่อสารอย่างไร เขาบอกอะไรกับเรานะคะ และ ภาคกในส่วนคิดวิเคราะห์นะคะ ส่วนที่สองคือเชิงนามธรรมค่ะ นามธรรมเนี่ย ถ้าแบ่งนะคะ มันก็คือการหาความเชื่อมโยง เชื่อมโยงของอะไร ของคำ ของข้อความหรือของรูปภาพนะคะ อย่างเช่นเขาเขียนว่านก แล้วก็รัง แล้วก็อะไรสักอย่างอะที่มันมีความเชื่อมโยงคล้ายๆกับนก กับรัง อ่า ถูกไหม อาจจะเป็นลักษณะว่าช้อยที่ถูกอาจจะกลายเป็น คนกับบ้านสมมุตินะ เพราะว่ามันอยู่ในลักษณะอยู่ในรังอยู่ในบ้านเหมือนกันเห็นป่ะ มันเป็นการหาความเชื่อมโยงนะคะ ต่อไปค่ะ หาข้อสรุป อันนี้เขาจะฝึกทักษะการสรุปอย่างสมเหตุสมผล ซึ่งก็จะสรุปได้ตั้งแต่ข้อความสัญลักษณ์ รูปภาพสถานการณ์ หรือแบบจำลองต่างๆ อันนี้ไม่รู้แต่ก็อ่านไว้นะคะ ส่วนที่สามในส่วนของคิดวิเคราะห์ นี่ยังอยู่ในส่วนของคิดวิเคราะห์ตรงเนี้ยยังเป็นหนึ่งร้อยคะแนนอยู่เด้อ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามันจะออกกี่ข้อโอเคไหม หนึ่งร้อยคะแนนในส่วนที่คิดวิเคราะห์เชิงปริมาณจำไว้เลยคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณคือเลข เลขนะคะ ซึ่งเลขเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เข้าใจ คิดรวบยอด แก้ปัญหาได้ ในคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในคณิตเบื้องต้น เอาว่าหลายๆคนอาจจะต้องไปเตรียมไปฟิตไปซ้อมเนาะ แล้วก็เรื่องของการเปรียบเทียบ การวิเคราะห์เชิงปริมาณ การประเมินความเพียงพอของข้อมูล อันนี้โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวมองว่าก็อ่านเรื่องของตารางมาก็ดีนะคะ ไปดูการ เปรียบเทียบวิเคราะห์ อาจจะดูสัดส่วนพื้นที่ไว้บ้างนะคะ ก็จะช่วยได้ ต่อไปค่ะ ภาคกส่วนที่สองแล้ว เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ส่วนคิดวิเคราะห์ผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยคะแนน ตอนนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ ของภาคกคือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี่ย สิ่งที่เขาระบุนะคะ ไว้ในประกาศบอกว่าจะออกสอบก็คือศัพท์ อ่า มีศัพท์ออกนะคะ มีสำนวนนะคะ แล้วก็โครงสร้างประโยคที่เหมาะสม ก็คือดูในแง่ของความหมาย แล้วก็ดูในแง่ของบริบทนะคะ ในโครงสร้างของประโยคนะคะ แล้วก็การสื่อสารเนี่ยเขาจะเน้นสองจุดก็คือการอ่านแล้วก็การเขียน การอ่านจะมีทั้งอ่านข้อความนะคะ แล้วก็อ่านบทความ บอกไม่ได้นะว่าบทความเล็กบทความยาวไม่รู้ แต่เราฝึกอ่านบทความไว้นะคะ แล้วก็การเขียน การเขียนเป็นการเขียนแบบเบื้องต้นนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะของภาคกก็คือความรู้ของข้าราชการที่ดี ตรงนี้ออก ห้าสิบ คะแนนนะคะ สิ่งที่ออกกฎหมายที่ออกแคปหน้าจอไว้หรือถ้าเกิดจำไม่ได้ ทักลิงก์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะได้แชร์สิ่งที่เขียนนี้ออกไปนะคะ ในเรื่องของความรู้ราชการที่ดีก็จะเป็นเรื่องของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ซึ่งระเบียบบริหารราชการแผ่นดินทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ไปหาโหลดในเน็ตเอานะคะ แล้วก็บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ตัวนี้อืม แล้วก็เรื่องของวิธีปฏิบัติทางปกครองนะคะ แล้วก็หน้าที่และความรับผิดปฏิบัติหน้าที่ในราชการ และสุดท้ายนะคะ เจตคติจริยธรรมของข้าราชการ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่าภาคกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกหน้านี้อีกรอบ ภาคกมีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยคะแนนนะคะ แบ่งเป็นภาษาไทยอนุกรมเลขหนึ่งร้อยคะแนน แล้วก็อังกฤษนะคะ อังกฤษห้าสิบ แล้วก็กฎหมายห้าสิบ จบภาคกแล้วไปต่อที่ภาคขอ ภาคขอเนี่ยถ้าให้พูดนะคะ มันก็คือประสบการณ์วิชาชีพหรือความเป็นครูนั่นเอง ภาคขอเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอน เจ็ดสิบห้า คะแนน วิชาเอก หนึ่งร้อย คะแนน และกฎหมายนะคะ ทางด้านการศึกษาอีก ยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้น เราไปดูกัน ความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอน เจ็ดสิบห้า คะแนน แบ่งเป็นอะไรบ้าง แบ่งเป็นทั้งหมด ห้า นะคะ อ่ะ ห้า หัวข้อหลักๆ คือ หนึ่ง เรื่องของ ความรู้รอบรู้ค่ะ เกี่ยวกับโลก สังคม แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ส่วนทางด้านจิตวิทยาเนี่ย ก็ไปอ่านมาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการของเด็กนะคะ การศึกษา แล้วก็การให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์นักเรียน การประเมินนักเรียนตามศักยภาพนะคะ นี่คือเรื่องของจิตวิทยา ส่วนหลักสูตรนะคะ ก็จะออกในเรื่องของหลักสูตร ศาสตร์การสอน แล้วก็เทคโนโลยีในการศึกษานะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ก็คือการวัดและประเมินผลนะคะ การวัดประเมินผล อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกข้อสอบแต่ละประเภทนะคะ จำใจใช้วิสังประหรือวิจัยนะคะ ก็ออกนะคะ ส่วนการประกันคุณภาพการศึกษาอันนี้ก็อ่านด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้คือ เจ็ดสิบห้า คะแนน ส่วนวิชาเอก วิชาเอกออกทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ วิชาของใครของท่านก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็อ่านมาดีๆ และ ประสบการณ์วิชาชีพ ตรงเนี้ย ยี่สิบห้า คะแนน ดูเหมือนไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุณครูก็ควรจะทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ กับการศึกษานะคะ แล้วก็การศึกษาภาคบังคับนะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรนะคะ พรบสภาครู บริหารกระทรวงศึกษา คุ้มครองเด็กปฐมวัย ไอ้ตรงที่ติ๊กแดงๆเนี่ย คือเน้น เน้นนะคะ ว่าเออ มัน มันอ่านมานิดนึงนะคะ นะคะ รัฐธรรมนูญก็ด้วยเนาะ ส่วนปฏิรูปนะคะ ปฏิรูปเนี่ยเราก็จะดูตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ แผนการศึกษาของชาติ แล้วก็นโยบายและจุดเน้นของกระทรวง